หนึ่งเทคนิคนะครับที่จะทำให้คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่เสมอ นั่นก็คือการนำพาตัวเองเนี่ยออกไปสู่โลกภายนอกนะครับ ออกไปจากข้างนอกนั่นเองก็คืออะไร คือการทำงานที่อยู่ในห้องแบบเดิมๆย้ายสถานที่นะครับ เราย้ายสถานที่ไม่ได้ ดังนั้นเราก็จึงย้ายตัวเองออกไปสู่สถานที่แปลกใหม่นั่นเองนะครับ ลบภาพเดิมๆ ลบความจำเจซ้ำซากแบบเดิมๆนะครับ ใครที่เคยนั่งทำงานอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมย้ายตัวเองออกไปนะครับ เปลี่ยนสถานที่เช่นพวกร้านกาแฟต่างๆ หรือสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ เราจะได้ไปเห็นอะไรที่แปลกๆนะครับ แปลกตาแปลกใหม่นะครับ ตื่นเต้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นภาพสมองของเราเนี่ยมันจะถูก เปลี่ยนแปลงโดยทันทีนะครับ คือความทรงจำแบบเดิมๆมันจะถูกลบทิ้ง แล้วไปเจอการที่สายตาเราไปเห็นอะไรแปลกใหม่มันจะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับ เหมือนกับเช่นวันนี้นะครับ พี่ได้ออกมาที่สถานที่ภายนอกเนี่ยเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ได้เจออะไรแปลกใหม่นะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของต้นไม้อาคารสถานที่เสียงนกร้องทุกๆอย่างมันสามารถทำให้เราเกิดจินตนาการ แล้วก็เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้เลยนะครับ เหมือนกับด้านหลังพี่นั่นเองนะครับ เป็นตึก คือเรานำหลักการพวกรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ ไปปรับใช้ในงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กเล็กๆใหญ่ๆนะครับ ทุกคนสามารถนำเรื่องไอเดียพวกนี้นำไปปรับใช้กับงานตัวเองได้ตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับนำไอเดียเล็กๆพวกนี้ไปปรับใช้กับงานตัวเองครับ แล้ว คุณจะรู้เลยได้ทันทีนะครับ ว่างานของคุณจะเปลี่ยนไปครับ